ฝนนิตยาสังออนดีค่ะ มาจากทีมสี่สิงห์บุรพาค่ะ คือฝนเข้ามาในไลออนมอลประทับใจตัวนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าทำให้ชีวิตครอบครัวฝนดีขึ้นจากที่แบบว่า คือมีปัญหาเกี่ยวกับการหลับนอนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือก่อน
เอาเดี๋ยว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  ไอ้มีปัญหาการหลับนอนเนี่ยคือเขาไม่เคลียร์ไงพี่ไม่เคลียร์นอนไม่หลับหรือว่าอะไรเอาให้มันชัดๆว่าพวกเราคือ งงใช่ไหมมีปัญหาการหลับนอนอะไรประมาณเนี้ย เออมันนอนไม่หลับหรือมันอะไรเอาให้ชัดๆเออ
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าเรา
เออ
มีแฟนอายุน้อยกว่า
เออ
แต่ว่าฝนเนี่ยอายุ 48 ปีแล้วก็ถือว่าคือเข้าวัยทองแล้วค่ะ คือพอได้เจอสินค้านี้ฝนเลยทานตอนที่แรกเลยนะฝนทานวันละกล่อง
วันละกล่องเลยนะ
วันละกล่องเลยฝนทานที่แรกแล้วพอทานที่แรกแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าต้องชวนแฟนเข้าห้อง แล้ว หลังจากนั้นฝนก็ประทับใจเรื่อยมาแล้วก็ทานทีนี้มีอยู่มาวันหนึ่งค่ะก่อนที่ฝนจะไปทำงานกับพี่โยค่ะคือจะไปจัดเฮาส์ทีนี้ฝนรู้สึกปวดท้อง มันปวดลงข้างล่างปวดจืดเหมือนว่าเราแบบรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วเหมือนว่าเป็นอะไรสักอย่างตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร ตอนแรกเขาทีนี้ก็เลยพอไปทำงานปุ๊บถึงรู้ว่า มันมี ช่วงวัยทองอ่ะมันจะมีเลือดออกเป็นก้อนดำๆอะค่ะ หลุดออกมา ตอนหลังจากที่เราปวดอ่ะปวดจืดได้ประมาณ2 วัน
อืม
ปวดแบบแรงมากแบบตัวโก่งเลยค่ะ
เออเออเออ
พอหลุดออกมาแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยทำไมโล่ง แต่วันนั้นน่ะก็ถือคอลิเดย์ไปนะคะไปทำงานถือคอลิเดย์ไปเป็นกล่องก็กินนะทั้งวันน่ะไปเจอทีมงานก็แบ่งให้ทีมงานกินคือประทับใจตัวคอลิเดย์เนี่ยมากค่ะ
อืม
แล้วจากที่แบบว่าเรา หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าแฟนเราเขาก็บอก เราเหมือนเราดีขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆอย่างในการ
ยังไง ไอ้ ดีเนี่ยยังไงเนี่ย ไหนผัวอยู่ไหมผัวอยู่ไหม อยู่ไหมเนี่ยสามีอยู่ไหนสามี เรียกมาหน่อยดิไอ้คำว่าดีดียังไง เอาชัดๆได้ไหมพี่ฝนธรรมดาเราพูดได้หนักกว่านี้นะ
ค่ะก็คือแบบว่ามันคือจากที่ว่าเราแบบพอเขามาสะกิดเราแต่ก่อนเราไม่รู้สึกอะไรเลยแบบว่าอย่ามายุ่งกับฉันอะไรเงี้ยแต่พอเรากินตัวคอลิเดย์ไปเนี่ยต้องสะกิดเขาแต่ทีนี้บางทีเราไม่ได้บอกเขาเรามีความรู้สึกนะแต่บางทีเราไม่กล้าบอกเขาก็บอกทำไมไม่บอกไม่สะกิดเขาอะไรอย่างเงี้ย
สรุปแล้วหลังจากทาน Holiday ไปแล้วรู้สึกชีวิตคู่มีความสุขไหม
ใช่ค่ะชีวิตคู่มีความสุข
อืม
ครอบครัวมีความสุขตอนนี้คือประทับใจฮอลิเดย์มากค่ะอันนี้ค่ะ
อืม อืมอืมอืมคุณเชื่อผมไหม เขาก็ทำงานนอกเขานะปรากฏว่าก่อนหน้านั้นนะผัวไม่เคยตาม ไปไหนมาไหนทำงานที่ไหนผัวไม่เคยตามแต่เดี๋ยวนี้ครับไม่ว่าจะไปงานไหนผัวตามต้อยต้อยต้อยเลย จริงไหม
จริงค่ะ
เออโอเคขอบคุณที่ฝนครับผมครับ